สวัสดีครับคุณปีเตอร์ครับ
สวัสดีครับคุณวิลลี่ครับ
โอ้โห มากันเยอะเลยครับ รถ Honda Accord จี เก้า รุ่นนี้นะ
โอ้กระแสแรงมากครับ
มาติดตั้งอะไรครับคุณปีเตอร์
Honda Accord จี ไนน์ กับจอตรงรุ่น
จอตรงรุ่นครับ เป็นระบบ Android ด้วยครับ
ขนาด เก้า นิ้ว โอ้ไม่ใช่สิคุณ
สิบ นิ้วเลย
สิบนิ้วเลยเหรอโอ้โหใหญ่มาก
จอใหญ่เลย จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันครับ
สักครู่เดียว
สักครู่เดียวครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับภายในรถ Honda Accord จี เก้า เป็นที่เรียบร้อยครับคุณปีเตอร์ครับ
ครับผม
โอ้โห นี่มันจออะไรครับเนี่ย
โอ้ใหญ่มากๆภาพคมชัดมากๆเลยครับ
อลังการจริงๆนะ กับหน้าจอ สิบ นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับท่านผู้ชมครับ
ไอพีเอส ด้วยตัวนี้
โอ้โห เป็น Plug and Play นะ
Plug and Play ติดตั้งง่าย
ไม่ต้องตัดต่อสายด้วย
เนียบเลยกิ้งเลย
อื้อหือ ตัวนี้นี่สเปคเป็นไงครับคุณปีเตอร์
แรมสี่ รอมหกสี่เลยครับ ซี พี ยู แปด หัว
โอ้โห
เร็วแรงมาก นี่ผมตกใจเลยนะเข้าโปรแกรมต่างๆเนี่ยแทบไม่ต้องรอเลย
ฮะ แล้วที่สำคัญนี่ระบบเดิมของรถอย่าง Lane Watch อะไรก็ใช้งานได้ใช่ไหมฮะ
อ่ะเราลองให้ชมเลย นี่จะไปโชว์อยู่จอด้านบนเลยครับ
นี่ครับ
งี้เลยครับ
Lane Watch ยังคงอยู่ครับแล้วกล้องหลังนะฮะ
อ่า กล้องหลัง อ่ะ สบายมาก นี่
ได้เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ
เหมือนกันครับ อ่า ไม่ ไม่กระทบกับระบบเดิมของรถเลยครับ
โห สวยจริงๆนะตัวนี้นะ
เรามาลองเล่นดูไหมครับ
ครับครับ
อ่ะ ตัวนี้ครับ นี่ครับ คือพวก
เล่น YouTube ได้ไหม
แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อ่ะ ลองดู YouTube ก่อนนะครับ
ครับ
นี่ โอ้ นี่นี่
YouTube ครับ ภาพคมชัดทีเดียวนะ โอ้โห
สดมากๆ
จอใหญ่เต็มตาครับ ขนาด สิบ นิ้วครับ โอ้โห เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ
โอ้โห
แล้วดังเบาจากพวงมาลัยได้ด้วยนะ
นี่ นี่
เนี่ยฮะ เพิ่มลดเสียงได้เลยครับ สบายๆครับ
แจ๋วเลยครับ
โอ้โห
แล้วสำคัญมันลื่นมากเนี่ย
เพลิดเพลินทุกการเดินทาง
มันลื่นมากเลยเนี่ย
ครับ
ผม เนี่ยเห็นไหม เร็วมากเลยครับ
อืม
นี่เลือกเพลงได้เป็น เป็นหมื่น เป็นพัน เป็นแสน
ทุกคอนเทนต์นะ ให้เลือกชมโอ้โห
ครบไปหมด
เยอะจริงๆครับ YouTube ครับ
อ่ะ
แล้วยังยังฟังก์ชันอื่นนะครับ
อ่ะ ลองดูฟังก์ชันอื่นนะครับ เอา Netflix แล้วกัน อ่ะ โอ้นี่
นี่ไง
นี่ นี่
ตอนนี้เป็นที่นิยมแล้ว Netflix
โอ้โห นี่ผมว่าเป็นสมาชิกอยู่นะครับเนี่ย
<laughs> ครับ โอ้โห เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
เราลอง Daredevil แล้วกัน นี่ เร็วมากเลยครับเนี่ย
โอ้โห แรม สี่หกสี่ ครับ
อ่ะ เราลองไป
Uh, yeah.
เนี่ย
โอ้โห สวยงามจริงครับตัวนี้ครับ กับจอตรงรุ่นระบบ Android ครับ
สามารถเลือกเล่นได้เลยเนี่ย
ต้องมีไว้ใช้สักคนนะ
โอ้โหเวลารถติดนี่
เออ
สบายเลยครับ
นะ
บางคนนี่ติดซีรีส์นะคุณวิลลี่
ครับ โอ้ work มาก ๆ ครับคุณปีเตอร์ครับ
อ่ะแล้วเราลองมาดู
อย่างเพลงออนไลน์ได้ไหม
สบายมากครับ
ฟังเพลงออนไลน์นะ ไม่มีเวลาไร้เวลาโหลดครับ
โอ้โหนี่เอาเป็นจุกสักกันอ่ะ
ครับ
อันนี้ผมก็เลือกเพลงไว้แล้วนะครับอ่ะ
โอ้
โอ้เบสดีมากๆ
โห ระบบเสียงนี่สุดเลยนะตัวนี้นะ
คันนี้ได้เปลี่ยนลำโพงไหมครับ
ของเดิมรถนะเนี่ย
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เออ โอ้โห
นี่ผมคิดว่าเปลี่ยนลำโพงมาเลยเนี่ย
เสียงดีจริงๆครับ
헛발없는 것처럼 보였던 까만 내비도 그건 열풍을 만들겠다 소리.
แล้วระหว่างฟังเพลงจุกยังไปใช้งานแผนที่นำทางได้ด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองกัน
자신감에는 근거가 넘쳐 다 분비되고 있어 세로토닌. 계산 잘하고
นี่ฟังเพลงไปด้วยนำทางไปด้วยได้
Google Map ครับ แล้วใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยไหม
อ่าไหนขอลองดูครับ เมกาบางนาโอ้โหสุดยอด
โอ้โห
이번 트랙 좀
work ครับ work ครับ
สุดยอด
แล้วในกรณีอย่างเราต้องการเล่นออฟไลน์ล่ะ
ออฟไลน์ได้
ยังไม่มีสัญญาณเน็ตเนี้ย เราเล่นเป็นออฟไลน์เลย
อ่ะโอเคออฟไลน์นะครับเอาเป็นไฟเพลงไฟหนังนะครับ
ครับ
อันนี้คุณวิลลี่เสียบ ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าผมเลือกสักเรื่องหนึ่งนะครับเอาอลันวอลเกอร์แล้วกัน
ไฟล์เพลงไฟหนังครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหชัดชัดมากๆแล้วซูมได้ด้วยนะ
โอ้โห ภาพเป็นแบบ Full เอช ดี เฮ้ย
<laughs> ซูมได้
ทำไมมัน work ขนาดนี้โอ้โห โอ้โห ชัดจริงๆครับ
โอ้โหผมเรียกว่าครบทุกอย่างจริงนะ
จัดเต็มครับ แล้วรถรุ่นนี้นี่
ทั้งออนไลน์และออฟไลน์
เป็นกระแสเข้ามาเยอะจริงๆนะครับ
เออผมเห็นทำเยอะมากเลยนะครับ
ครับผมมาที่ Mirage Audio ของเรานะฮะ
โอ้โห
ก็ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่พวกเราได้ครับ ตามหมายเลขด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปีเตอร์มากนะครับ
ขอบคุณคุณวิลลี่มากครับ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ